ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สอนโดยครูเพชรอุไรชามาตรค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะก่อนเข้าสู่บทเรียนนะคะคุณครูขอนำเสนอเกมไล่ล่าหาลำดับนะคะโดยนักเรียนนะคะจะต้องวิ่งไปยังโซนคำตอบที่ถูกต้องในขณะที่หลีกเลี่ยงศัตรูวันนี้ครูจะลองเล่นให้ดูก่อนนะคะเดี๋ยวทิ้ง QR code ไว้ให้นักเรียนเล่นนะคะเริ่มเลย มาแล้วนะคะ เราจะมี3หัวใจมุมขวานะคะ2 9 16 23จำนวนต่อไปอยู่ที่ไหนนะคะนักเรียนสังเกตเลยว่ามันจะเพิ่มขึ้นทีละ7นะคะดังนั้น23บวก7ต้องได้30ขึ้นไปค่ะเลี้ยวซ้ายแล้วก็กลับลงมาค่ะเรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปมาเลยค่ะ10 40 70 100จำนวนต่อไปอยู่ที่ไหนสังเกตเลยนะคะเพิ่มขึ้นทีละ30นะคะดังนั้น100บวก30ต้องได้130ค่ะเรียบร้อยค่ะข้อ2ต่อไปนะคะ1 3 9 27จำนวนต่อไปอยู่ที่ไหนนะคะนักเรียนสังเกตเลยว่า เพิ่มขึ้นทีละ แบบไม่ใช่บวกแล้วแบบทวีคูณคูณทีละ3นะคะดังนั้น27คูณ3ได้81ค่ะเรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ10 20 40 80จำนวนต่อไปอยู่ที่ไหนนะคะจากความสัมพันธ์นักเรียนจะเห็นได้เลยว่าเขาเพิ่มขึ้นทีละ คูณ2นะคะดังนั้นตัวนี้ต้องเป็น80คูณ2ได้160เรียบร้อยค่ะ160ต่อไปนะคะ สูตรลำดับเลขคณิตอยู่ที่ไหนลำดับเลขคณิต an เท่ากับ n1 นะคะ บวกกับ n ลบ1คูณ d อยู่ตรงนี้ค่ะเรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะได้5ข้อครึ่งทางแล้วนะคะเหลือ3หัวใจเต็มเลยนะคะ สูตรอนุกรมเลขคณิตอยู่ที่ไหนนะคะสูตรอนุกรมต้องเป็น Sn นะคะอยู่ข้างล่างกับข้างบนมี2ที่ มี2สูตรเนาะเจอแล้วคุณครูเจอแล้ว Sn เท่ากับ n ส่วน2คูณกับผลบวกของ n 1บวก an ค่ะเรียบร้อยค่ะ ต่อไปค่ะมาเลย สูตรลำดับเลขาคณิตอยู่ที่ไหน an เท่ากับ n 1คูณกับ r กำลัง n ลบ1อยู่บนมุมขวานะคะขึ้นไปเลย ตามหลังศัตรูนิดนึงพักก่อนเลี้ยวกลับมาเรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ สูตรอนุกรมลำดับเลขาคณิตอยู่ที่ไหน ก็คือเป็น Sn นะคะ ผลรวม summation อยู่ข้างบนนั่นเอง Sn เท่ากับ n1 คูณกับผลลบของ1ลบ r กำลัง n หารด้วย1ลบ r เมื่อ r ไม่ใช่1นะคะ ถ้า r เป็น1ปุ๊บ ส่วนเป็น0จะไม่นิยามนะคะ ลำดับจำกัดอยู่ที่ไหน ลำดับจำกัดคือลำดับที่บอกได้ว่ามีกี่ตัว ถ้ามันมีไข่ปลา3จุดไปเรื่อยคือเราไม่สามารถบอกได้ว่ามีกี่ตัวนะคะ ขึ้นไปเราอยู่ข้างบน เราให้ศัตรูวิ่งไปก่อนว้ายมันจะวิ่งมาแล้วคุณครูวิ่งหนีก่อนว่าจะทัก เลี้ยวซ้ายขึ้นไปค่ะ เรียบร้อยค่ะ เหลือ3หัวใจนะคะ แล้วก็กับ1ข้อนะคะ คุณครูจะผ่านไปให้ได้นะคะ ลำดับอนันต์อยู่ที่ไหนนะคะลำดับอนันต์คือลำดับที่ไม่สามารถบอกจำนวนสมาชิกได้นะคะ ว้าว ครูจะไปทางไหนดีรู้สึกว่าศัตรูล้อมรอบมาขึ้นมาเลี้ยวขวาแล้วก็ลงมาเรียบร้อยค่ะ เรามาดูสถิติการเล่นกันนะคะ สถิติการเล่นของคุณครูก็คือ เต็ม10 คะแนนใช้เวลา 3 นาทีกับ 37 วินาที ถ้านักเรียนอยากดูลำดับให้กดตรง leaderboard ถ้าอยากแสดงคำตอบก็กดตรงแสดงคำตอบนะคะ ถ้าอยากเล่นใหม่ซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็กดตรงเริ่มใหม่ค่ะ โอเคค่ะ นักเรียนหลังจากที่เราได้ลองเล่นเกมไล่ล่าหาลำดับแล้วนะคะ คุณครูก็ขอฝากลิงก์ QR code เกมนี้นะคะ อย่าลืมไปลองเล่นดูนะคะ เพื่อทบทวนความรู้เรื่องลำดับและอนุกรมนะคะ
Okay.
ก่อนเล่นอย่าลืมพิมพ์ชื่อเลขที่ชั้นด้วยนะ คุณครูจะได้รู้ผลในตัวรายงานผลคุณครูด้วยนะคะ
Okay.
ต่อมานะคะเรามาแก้โจทย์ปัญหาลำดับและอนุกรมกันค่ะ เพราะว่านักเรียนบ่นกับครูมาเยอะเหลือเกินว่าคุณครูเราทำไมต้องเรียนเรื่องนี้เยอะแยะมากมาย เราได้ใช้ในชีวิตประจำวันอะไรหรือเปล่าเนี่ย เราไม่ได้ใช้อะไรมากมาย เราไปดูกันว่าเราจะนำความรู้เรื่องนี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงค่ะเรามาดูสถานการณ์ปัญหาแรกเลย สถานการณ์ปัญหาแรกนะคะ ยาย่าออมเงินทุกเดือนเป็นเวลา 30 เดือน โดยออมเดือนแรก 200 บาท เดือนที่ 2 250 บาท เดือนที่ 3 300 บาท และเดือนต่อๆไปออมเงินเพิ่มจากเดือนที่แล้ว 50 บาท ยาย่าออมเงินได้ทั้งหมดกี่บาท วิธีคิดในการแก้โจทย์ปัญหานะคะ เราต้องวิเคราะห์โจทย์ก่อนเลยว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้าง และโจทย์ถามหาอะไรเอ่ย เราไปทำกันเลยค่ะ ยาย่าออมเงินทุกเดือนเป็นเวลา 30 เดือนนะคะ ก็คือบ่งบอกว่าโจทย์ให้ n มาเท่ากับ 30 นะคะ โดยออมเดือนแรก 200 บาท ก็คือบอกโค้ดแรกมาเท่ากับ 200 นะคะ เดือนที่ 2 250 บาท ก็คือบอกโค้ดที่ 2 เท่ากับ 250 บาทค่ะ เดือนที่ 3 นะคะ 300 บาท เป็นการบอกโค้ดที่ 3 เท่ากับ 300 บาทนั่นเอง และเดือนต่อไปออมเพิ่มจากเดือนที่แล้ว50 บาทแสดงว่าเพิ่มขึ้นทุกเดือนเดือนละเท่าๆกันแสดงว่าคือลำดับ เลขคณิตนั่นเองเพราะเพิ่มขึ้นทุกเดือนเป็นการบอกอะไรเอ่ยบอกดีมานะคะว่าคือ50นั่นเอง โจทย์ถามว่ายาย่าออมเงินได้ทั้งหมด กี่บาทก็คือถามหา SN ผลรวมของเงินทั้งหมด N ก็คือ30เดือนผลรวมของเงิน30เดือนของยาย่าเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะคะ วางแผนการแก้ไขปัญหากันค่ะเราต้องเลือกใช้สูตร อนุกรมเลขคณิตที่ ใช้ a1 d แล้วก็ n มาช่วยในการแก้โจทย์ปัญหานะคะก็คือใช้สูตรนี้นะคะ Sn เท่ากับ n ส่วน2คูณกับ 2a1 2a1 บวก n ลบ1คูณ d นะคะสูตรนี้นั่นเอง แทนค่าเลยค่ะดำเนินการแก้ปัญหานะคะแทนค่า Sn n ก็คือ30นะคะ n ก็คือ30เดือนหาร2คูณ2 a1 ก็คือพจน์แรก200นะคะบวก n ก็คือเท่าไหร่คะ30เดือนลบ1ตามสูตรคูณกับ d ที่เพิ่มขึ้นทีละ50บาทต่อเดือน คำนวณหาได้เลยค่ะหลังจากแทนค่าเสร็จแล้วนะคะ30หาร2ก็คือ15นะคะ2คูณ200ก็คือ400บวก30ลบ1ได้29นะคะคูณกับ50ตามสูตร แทนค่าเลยเรียบร้อยแล้วก็คำนวณเลยค่ะ15คูณกับ400บวก29คูณ50 90ได้0 95 45ใส่5ทด4 5 2เป็น10นะคะเป็น14ค่ะS 30นะคะก็เท่ากับ15คูณกับ1,850นะคะ1,850นะคะ S 30ก็เท่ากับ 27,750นะคะคุณครูคูณเรียบร้อยให้เลยนะคะสรุปยาย่าออมเงินได้ทั้งหมดนะคะ 27,750 บาทนั่นเองค่ะ เราแก้โจทย์ปัญหาของยาย่ากันเรียบร้อยแล้วนะคะเราไปลองแก้โจทย์ปัญหาของณเดชน์ดูบ้างค่ะว่าณเดชน์มีปัญหาอะไรนะคะ เรามาดูโจทย์ปัญหาของณเดชน์นะคะณเดชน์บอกว่าณเดชน์นะคะตั้งใจจะออมเงินวันแรกนะคะ ออม5บาทวันที่2 10บาทวันที่3 20บาทวันที่4 40บาท เช่นนี้ไปเรื่อยๆจนครบ10วันณเดชน์จะมีเงินออมทั้งหมดเท่าใดนะคะวิธีคิดนะคะอันดับแรกเราต้องวิเคราะห์โจทย์ก่อนว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้าง ออมวันแรกของณเดชน์5บาทก็คือบอกพจน์แรกมาก็คือ A 1เท่ากับ5วันที่2 10บาทก็คือบอกพจน์ที่2มา A 2เท่ากับ10วันที่3 20ก็คือบอก A 3มาเท่ากับ20 วันที่ 4 นะคะ วันที่ 4 ก็คืออะไรเอ่ย 40 นะคะ A4 พจน์ที่ 4 เท่ากับ 40 ค่ะเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนครบ 10 วัน เป็นการบอก n มาจำนวนก็คือ 10 วันนะคะณเดชน์จะมีเงินออมทั้งหมดเท่าใดก็คือ บอก Sn ถามหา Sn นะคะว่า S10 ผลรวมของเงินณเดชน์10 วันมีค่าเท่าไหร่นั่นเอง นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามหานะคะ เราวิเคราะห์สิ่งที่โจทย์ให้มาแล้วก็ถามหามาเรียบร้อยแล้ว เราก็มาวางแผนการแก้ปัญหาดูนะคะ จากตัวนี้นักเรียนจะเห็นเลยว่า มันไม่ได้เพิ่มขึ้นแบบบวก5มันเพิ่มขึ้นแบบ คูณอะไรเอ่ย คูณ2นะคะ เพราะว่าอะไรคะ หนูดูดีๆค่ะ จาก5เป็น10เนี่ย คูณ2จาก10เป็น20ก็คูณ2จาก20เป็น40ก็คูณ2ก็คือเพิ่มขึ้นแบบ2เท่านะคะ แสดงว่าตัวนี้คือการบอกอะไรมาคะนี่ เป็นลำดับ เลขาคณิตแน่นอน แล้วก็บอกอะไรมาคะ ที่คูณ2ก็คือบอก r อัตราส่วนร่วมเท่ากับ2นั่นเอง ตัวนี้เป็นการบอกแบบแฝงๆ เราต้องไปคำนวณหาเองนะคะ เขาจะไม่บอกตรงๆ โอเคค่ะ เรามาวางแผนแก้ไขปัญหากันนะคะ เราจะต้องใช้สูตร อนุกรมเลขาคณิตแน่นอน เพราะว่า ต้องการทราบว่าณเดชน์จะมีเงินออมทั้งหมดเท่าใดนะคะ ก็คือสูตร Sn ของเลขาคณิตนะคะ แต่เราไม่รู้ อะไรเอ่ย เราไม่รู้ an เราก็ควรใช้สูตรที่ไม่ต้องใช้ an ก็คือสูตรนี้ค่ะ a 1คูณกับอะไรคะ r กำลัง n ลบ1หารด้วย r ลบ1นี่สูตรนี้เราไม่ต้องเสียเวลาไปหา a 10นะคะ เราใช้สูตรนี้ได้เลยดำเนินการแก้ไขปัญหาเลยค่ะ แทนค่านะคะ S n ก็คือ S อะไรคะ10 เท่ากับ a 1พจน์แรกที่ออมเงินวันแรกที่ออมเงินก็คือ5 บาท คูณกับ r ก็คือ2ยกกำลัง n ก็คืออะไรเอ่ย2ยกกำลัง n n ก็คือจำนวนวันก็คือ10นะคะลบ1ตามสูตรหารด้วย2ลบ1นั่นเองนะคะ ต่อมาแล้วก็มาคำนวณหาได้เลยนะคะ S 10นะคะ ก็เท่ากับ5นะคะ คูณกับ2กำลัง10ก็คือ1024ลบ1ตามสูตรหารด้วย2ลบ1คุณครูไม่เขียนนะคะ เพราะว่า1หารด้วยอะไรค่าเท่าเดิม2ลบ1ก็ได้1 1หารด้วยเลยค่าเท่าเดิมไม่ต้องเสียเวลาเขียนเลยค่ะ5คูณกับอะไรเอ่ย1024ลบ1ก็ได้เหลืออะไรคะ เหลือ1023ค่ะ คูณกันแล้วได้อะไรเอ่ย 5,115 นะคะ โอเคค่ะ สรุปนะคะณเดชน์ก็คือออมเงินได้ทั้งหมดนะคะ 5,115 บาทนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราได้แก้ปัญหา เกี่ยวกับสถานการณ์ปัญหาในชีวิตประจำวันนะคะ โดยใช้อนุกรมเลขคณิตและเลขาคณิตมาช่วยแล้วนะคะ เราก็จะมาสรุปแนวคิดในการแก้ปัญหาของแต่สถานการณ์กันนะคะ มาดูเลย สถานการณ์ปัญหาที่ต้องการหาผลรวมของข้อมูลที่เพิ่มขึ้น หรือลดลงทีละเท่ากันนะคะ เราจะใช้สูตรนี้ค่ะ ใช้สูตรอันหาอนุกรมเลขคณิตนะคะ ซึ่งมีสูตรดังนี้นะคะ Sn เท่ากับ n ส่วน2คูณกับผลบวกของ n 1บวก an อีกสูตรหนึ่งนะคะก็คือ Sn เท่ากับ n ส่วน2คูณกับผลบวกของ 2n 1บวก n ลบ1คูณ d นะคะ ซึ่งเราจะเลือกใช้สูตรไหนขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่โจทย์ให้มานั้นคืออะไร ถ้าโจทย์ให้ an มาเราก็ควรจะใช้สูตรแรกมันก็จะคำนวณง่าย แต่ถ้าไม่ให้ an มาเราก็ควรใช้สูตรที่ 2 ก็คือใช้ d นะคะ มาช่วย ต่อมาค่ะมาดูสถานการณ์อีกแบบหนึ่งก็คือ เป็นสถานการณ์ปัญหาที่ต้องการหาผลรวมของข้อมูลที่เพิ่มขึ้น หรือลดลงแบบทวีคูณนะคะ ก็คือใช้สูตรการหาอนุกรมเลขาคณิตนั่นเอง เรามาดูสูตรกันเลย Sn เท่ากับ a1 คูณกับผลลบของ r กำลัง n ลบ1หารด้วย r ลบ1นะคะ หรืออีกสูตรหนึ่งก็คือเท่ากับ anr ลบ a1 หารด้วย r ลบ1ต่อมาถ้าอีกแบบหนึ่งก็คือสลับข้างบนแล้วก็ข้างล่างก็สลับด้วยนะคะ Sn เท่ากับ a1 คูณกับ1ลบ r กำลัง n หารด้วย1ลบ r หรืออีกแบบหนึ่งนะคะก็คือ Sn เท่ากับ a1 ลบ anr หารด้วย1ลบ r นั่นเองนะคะสำหรับสูตร ในการแก้ปัญหาเกี่ยวกับอนุกรมเลขาและเลขคณิตก็จะมีประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะนักเรียนก่อนจบบทเรียนในวันนี้นะคะ คุณครูขอฝากลิงก์ QR code นี้ไว้ด้วยนะคะ ให้นักเรียนได้ทำแบบทดสอบวิเคราะห์โจทย์ปัญหาดูนะคะ แล้วก็ฝากเกมไล่ล่าหาลำดับนะคะ ไว้ด้วยในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ อย่าลืมไปเล่นกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ